ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ คู่แข่งโรเบอร์สัน ลิเวอร์พูลจ้องฉีกสัญญาแบ็กซ้ายสัญชาติโปรตุเกส หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรปหกสมัย ตกเป็นข่าวว่าจ้องจะฉีกสัญญา ดึงตัวแบ็กซ้ายโปรตุเกสเข้ามาเสริมแนวรับ เพื่อเอาไว้เป็นคู่แข่งแย่งชิงตำแหน่งของแอนดรูโรเบอร์สันนั่นเอง นูโน่ เมนเดส แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอน กลายเป็นเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูล ตามรายงานข่าวของเอโบลาสื่อชื่อดังของโปรตุเกสที่ระบุว่า ทีมแชมป์ยุโรปหกสมัยนั้น ได้ส่งแมวมองมาดูฝีเท้าของแข้งเด็กวัย สิบแปด ปีมาได้สักพักหนึ่งแล้วด้วย ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ก็ตาม ทั้งนี้เมนเดสเพิ่งจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมล่าสุด ที่สปอร์ติ้งลิสบอนนั้น เป็นฝ่ายเอาชนะทอนเตล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์ ทำให้หงส์แดงอยากจะดึงตัวมาเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้าย เพื่อให้มาแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงของแอนดรูโรเบอร์สัน กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ในช่วงฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตาม ลิเวอร์พูลอาจจะต้องยอมจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อแลกกับการคว้าตัวเมนเดส ในราคาที่สูงพอตัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเจ้าตัวกำลังเตรียมจะจรดต่อสัญญาใหม่กับสปอร์ติ้งลิสบอน เป็นเวลานานถึง ห้า ปี และจะมีค่าฉีกสัญญาเป็นเงินที่สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร ลิเวอร์พูลซุ่มเงียบอีกแล้ว จอลุ้นคว้าแข้งบาเยิร์นมิวนิกร่วมทัพ สื่อประเทศเยอรมนีตีข่าว หงส์แดงลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าดาวเตะของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปเสริมทัพ หลังเจ้าตัวยังทำท่าทียึกยักเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ เพราะว่ามีใจให้หงส์แดง หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังจับตาดูสถานการณ์ของติอาโก อากันตาล่ากองกลางของบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนี หลังจากที่นักเตะยังคงตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเสือใต้ได้ไม่ลงตัว ตามรายงานจากสปอร์ตบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนี โดยมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนในวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ เหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่เจ้าตัวเองก็ยังคงไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังทีมเสือใต้ยื่นมาให้พิจารณาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเชื่อว่าเจ้าตัวต้องการจะย้ายไปเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีนั้น ชื่นชอบในฝีเท้าของเขาเป็นอย่างมาก โดยอันกันตาล่าย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยค่าตัวราวๆ ยี่สิบห้า ล้านยูโร และลงสนามให้กับทัพเสือใต้ในทุกรายการไปแล้วถึง สองร้อยสามสิบ นัด รวมทั้งคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีมาทุกฤดูกาลที่อยู่กับทีมอีกด้วย ขณะที่ทางด้านของฮันซี่ฟลิก เทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าต้องการให้อันกันตาล่าเล่นอยู่ในถิ่นอาริอันอารีนาต่อไป โดยฟลิกได้ระบุว่า เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นเป็นอย่างมาก ผมยังคงอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อ ฮันซี่ฟลิกเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกให้สัมภาษณ์ หงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมเปิดโต๊ะเจรจาคว้าตัวนิวกาก้าร่วมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของอีกอร์โกเมส เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของเซาเปาโล ยอดทีมจากประเทศบราซิล โดยแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ได้รับการยอมรับว่ามีลีลาการเล่นที่คล้ายคลึงกับกาก้า ตำนานของเซาเปาโลและทีมชาติบราซิลเป็นอย่างมาก จากการรายงานของทีม ทอล์ก ดอท คอม สำหรับอีกอร์โกเมสนั้น เจ้าตัวเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของเซาเปาโล ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ ลุยในโปรแกรมการแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยเจ้าหนูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้นั้น ตอนนี้ได้กลายเป็นตัวหลักของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีทีมในยุโรปอีกมากมาย ที่ต้องการอยากจะได้เจ้าตัวไปร่วมทัพอีกด้วย โดยแข้งทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบสาม รายนี้ สามารถที่จะย้ายมาค้าแข้งในทวีปยุโรปได้แบบไม่ยากเย็นเลย เนื่องจากเจ้าตัวนั้นถือพาสปอร์ตของยุโรปอยู่นั่นเอง แถมช่วงก่อนหน้านี้ ริคาโด กาก้าเองก็ยังเคยออกมาพูดว่า อีกอร์โกเมสนั้นมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับตัวเขาจริงๆ ทั้งนี้อีกอร์โกเมสลงสนามให้กับเซาเปาโลไปแล้วรวม สี่สิบสี่ นัดทำไปได้ ห้า ประตู โดยมีลิเวอร์พูลให้ความสนใจเป็นทีมล่าสุด ส่วนสโมสรที่เหลือก็จะมีเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา เซบียา และอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เวนรูนี่เผยสเปคกองหน้าที่ลิเวอร์พูลต้องซื้อเข้ามาเสริมทัพ เวนรูนี่ตำนานกองหน้าของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงทัศนะเอาไว้อย่างน่าฟัง ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นคิดที่จะซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพ ควรจะเป็นคนประเภทเดียวกับกาเบรียลเชซุสของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะดีที่สุด จากความเห็นส่วนตัวของผม ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลควรจะซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังสำรอง มากกว่าที่จะมองหาตัวแทนในชุด สิบเอ็ด ตัวจริง เวนรูนี่กล่าวกับ Sunday Times ซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปเองก็คงจะคิดไม่แตกต่างกัน เขาจึงยอมปล่อยให้ติโมแวร์เนอร์ย้ายไปอยู่กับทีมอื่นง่ายๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขัดใจแฟนบอลพอสมควรก็ตาม โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้านี่แหละ ที่พวกเขาจะต้องคิดให้หนักเลยว่า ทำยังไงให้แข็งแกร่งขึ้น ในวันที่สามประสานในแดนหน้าไม่สามารถลงเล่นได้พร้อมๆกัน เหมือนอย่างเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน ฉะนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลคิดที่จะลงทุนซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพจริงๆ ก็ควรจะเป็นคนประเภทเดียวกันกับกาเบรียลเชซุสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากพอ แต่ยังต้องการเวลาในการเรียนรู้เพิ่มเติม และพร้อมที่จะเป็นตัวสำรองโดยไม่มีการบ่นอะไรทั้งนั้น เวนรูนี่ตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ ลิเวอร์พูลยินดีรับข้อเสนอ ถ้าสิงห์หนุ่มซื้อกรูยิชที่ สิบแปด ล้านยูโร สโมสรลิเวอร์พูลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยินดีที่จะรับข้อเสนอซื้อตัวกองกลางของทีมอย่างมาโก้กรูยิชจากมึนเช่นกลัดบัค หากตัวเลขเป็นไปตามเงื่อนไขที่ราคา สิบแปด ล้านยูโร หรือราวๆ สิบหกจุดสองห้า ล้านปอนด์ ไม่ใช่หลอกยืมตัวไปใช้งานแล้วก็ส่งกลับคืน ตามรายงานจากสปอร์ตบิลระบุว่า มาโก้กรูยิชซึ่งเล่นแบบยืมตัวกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน บนเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนีต่อเนื่องเป็นปีที่สอง มีฟอร์มการเล่นภาพรวมที่ดีขึ้นตามลำดับ ฤดูกาลนี้ลงเตะทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด ทำไปได้ สี่ ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์ ทำให้ทีมสิงห์หนุ่มอยากจะใช้บริการดาวเตะชาวเซิร์ฟในฤดูกาลหน้า ซึ่งมีโอกาสจะไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อพิจารณาจากอันดับที่สี่บนตารางคะแนน โดยเหลือการแข่งขันนัดสุดท้ายในเกมวันเสาร์นี้ ทำแต้มนำอันดับที่ห้าอย่างเลเวอร์คูเซ่นอยู่สองคะแนน กับประตูได้เสียข่มอยู่เก้าประตู โดยทางมึนเช่นกัตบักนั้น ขอแค่ในนัดปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พวกเขาเพียงแค่ต้องไม่แพ้คารังโบลุสปาร์ค ทีมของมาโก้โรเซอร์ก็ตีตั๋วเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม พร้อมรับรายได้มหาศาล พอที่จะเสริมทัพตัวดีๆ เช่นกองหน้าโจนาธานเดวิดจากเกน หรือกองกลางห้องเครื่องอย่างมาโก้กรูยิชจากลิเวอร์พูล ทั้งนี้ข้อเสนอที่ทางมึนเช่นกัตบักจะเสนอแก่ลิเวอร์พูล คือการยืมตัวหนึ่งฤดูกาล พร้อมด้วยออปชั่นในการบังคับซื้อขาดที่ราคา สิบแปด ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะทำให้ตัวเขากลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลในลำดับที่สอง รองจากอาลัสซานเพอาที่มีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านยูโรนั่นเอง แฟนหงส์ยังมีลุ้น แลมพาร์ดชี้ฮาเวิร์ดคือแข้งระดับท็อปจริง แต่เชลซีไม่ได้ยื่นซื้อ แฟรงค์ แลมพาร์ดนายใหญ่ของเชลซี ออกมาชื่นชมไคฮาเวิร์ดกองกลางของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นว่าเป็นยอดแข้ง แต่ต้นสังกัดของเขานั้นไม่ได้ยื่นข้อเสนอซื้อตัวเป็นนักเตะแต่อย่างใด โดยสิงห์บลูเชลซีออกตัวเคลื่อนไหวในการเสริมทัพก่อนทีมอื่นๆ โดยซื้อตัวไปแล้วทั้งฮาคิมซีเยกและติโมแวร์เนอร์ ซึ่งจะเข้ามาช่วยเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกในฤดูกาลหน้า และยังมีข่าวลืออีกว่ากองกลางทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างฮาเวิร์ดนั้น คือเป้าหมายลำดับถัดไปที่เชลซีจะดึงตัวเข้ามาร่วมทีม โดยแลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ในข่าวดังกล่าวใน press conference ก่อนการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยตัวเขาได้กล่าวว่า แน่นอนว่าฮาเวิร์ดนั้นเป็นนักเตะระดับท็อป แต่ผมจะไม่ขอแสดงความคิดเห็นถึงนักเตะของทีมอื่นๆ แต่พวกเราไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอไปแต่อย่างใด ทั้งนี้นอกจากเชลซีแล้ว ไคฮาเวิร์ดเองก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าหากหงส์แดงอยากจะได้ตัวฮาเวิร์ดไปร่วมทีมนั้น พวกเขาอาจจะต้องยอมทุ่มทุนจ่ายถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเราควรจะยอมทุ่มเงินเพื่อซื้อตัวฮาเวิร์ดมาร่วมทีมหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะได้นักเตะรายไหนมาเสริมทัพให้กับทีมของเราในฤดูกาลหน้า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ